สาย Camry ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ Request มาตามคำขอ เอารถอัปเดตเข้าใหม่มาฝากกันรัวๆเลยค่ะ เข้าใหม่มาล็อตนี้นะ มาพร้อมกัน 3 คันเลยสำหรับตัว Camry 2.0G นะคะ เป็นตัวปี 2018 หน้าเดียวกัน สเปคเดียวกัน แล้วก็ล็อตเดียวกันเลย ราคาไม่ข้าม 600,000 ค่ะ คันนี้ราคา 599,000 บาทเท่านั้นนะ เลขไมล์น้อยสุด หรือถัดมาประหยัดลงมาอีก10,000ราคา 589,000 บาทนะคะสำหรับคันตรงกลาง แล้วก็คันล่าสุดค่ะ คันสุดท้าย คันนี้ราคา 579,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีเกินปีขึ้นไปเนี่ย ออกรถที่เพชรยนต์นะคะ ง่ายมากเลย แล้วรายละเอียดตัวรถเข้าใหม่จะสวยเช้งขนาดไหนนะคะ น่าติดตามยังไง พี่ๆไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC เพชรยนต์ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กันกับมิกกี้อีกแล้ว และมิกกี้ภูมิใจนำเสนอคลิปนี้มากๆเลยค่ะ กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับตัว Camry อัปเดตให้ตามคำขอตามที่ Request เข้ามาเลยค่ะสำหรับพี่ๆ FC เพชรยนต์ที่เป็นสาย Camry ทุกคนนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เป็นตัวอัปเดตรถเข้าใหม่ที่เป็นสภาพแบบ real ๆ ดิบๆ กันเลยนะคะสำหรับตัว Camry 2.0G ที่เพิ่งอัปเดตล่าสุด เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะคันนี้ ทุกคันที่พี่ๆเห็นอยู่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ล้างขัดสีใดๆทั้งสิ้นเลย เอามาโชว์ให้พี่ๆเห็นแบบ real ๆ ตามสไตล์มิกกี้กันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆ ใครที่รอคอยอยู่สำหรับตัว Camry นะคะ แล้วก็รถนี้ราคาดีมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะอยากจะดูแบบ real ๆทุกคันนะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะอยู่กันให้จบคลิปนะคะ ส่วนใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆไว้นะ แล้วเบอร์ด้านล่างรอพี่ๆติดต่อมาอยู่นะคะล็อตนี้ที่บอกไปว่าราคาดีมากเลยเนี่ยไม่เกินจริงค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่รอคอยสเปคนี้อยู่นะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกัน ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้กดติดตามกันก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่ หรือการรีวิวรถดีๆ รถเด็ดๆนะคะ ที่มีมาฝากพี่ๆเรื่อยๆอยู่แล้ว กระดิ่งแจ้งเตือนกดไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดไลค์กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะ พูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีคนไปคอยตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครสนใจออกรถมือสองนะ เรามีทุก process เลยที่เพชรยนต์ ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ แล้วก็ถ้าทำตามกันครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ เริ่มจากคันแรกด้านหลังตรงนู้นเลยดีกว่า ตรงนี้นะคะที่พี่ๆเห็นอยู่ 3 คันนี้ก็คือเป็นรถล็อตเดียวกันเพิ่งเข้ามาใหม่ 3 คันเนี่ยพร้อมกันเลย เลขหมวดเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วทุกคันเป็นรถหน่วยงานรถมือเดียวนะคะ สภาพสวยแบบเช้ง ภายนอกตัว body ภายนอกแทบไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยสำหรับทุกคันนะคะ ล้างขัดสีพร้อมตั้งขายเลยอย่างนี้ดีกว่านะคะ ราคาแตกต่างกันไปตามเลขไมล์นะ มาที่คันแรกเลยสำหรับตัว Camry 2.0G นะคะ ทั้งหมดเป็นปี 2018 นะ แล้วก็คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ 600,000 ไม่เกินนะคะ อันนี้ก็คือราคาสูงสุดในบรรดา 3 คันนี้แล้ว แต่ว่าข้อดีของเขานะคะ ตัวนี้เลขไมล์เขาน้อยสุดเหมือนกันค่ะ เลยราคาสูงสุดนะ หน้าตาโฉมหน้าเขาเนี่ยก็ดูสภาพนะคะ ตัวรถเดี๋ยวไปล้างขัดสีให้นิดนึง ตัวทุกคันเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยนะคะ แล้วมิกกี้ไปลอง test drive มาให้ตามสไตล์มิกกี้อยู่แล้วนะ ทุกคันเลย ช่วงล่างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ผ่านการตรวจสภาพจาก inspector นอกนะ QC มา 1 รอบก่อน แต่รถของเราทุกคันก่อนจะพร้อมขายนะคะ ต้อง QC ไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งเลยค่ะ พี่ๆมั่นใจได้เลยในแบรนด์เพชรยนต์นะ ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนในการออกรถยนต์มือสองนะคะ มาดูกันได้เลย ตัวโฉมหน้านี้เอาคร่าวๆแล้วกันนะคะ ทุกคันสเปคของเขาจะแบบนี้เลย กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ตัวแผงระบายอากาศด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะคะ ทุกคันมีไฟตัดหมอกมาให้ พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะคะ ตัวรถปี 18 ถ้าเป็นรุ่น 2.0G เนี่ยจะได้เบาะด้านในเป็นเบาะสีน้ำตาลอมส้มไป ส่วนคันนี้เนี่ยตัวล้อแม็กเขานะคะจะเป็น ล้ออลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ สเปคเดียวกันหมดเลย 3 คัน ยาง Bridgestone ก็นุ่มหนึบอยู่แล้วนะคะ คันนี้ได้ยางปี 22 ไปนะ ที่มากับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างมีตัวปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัติ มีไฟเลี้ยวมาในตัว แล้วก็มีตัว Blind Spot Monitor มาแล้ว เดี๋ยวมิกกี้สาธิตให้คร่าวๆนะคะ ด้ามจับประตูจะเป็นตัวมีกุญแจ Smart Keyless สำหรับ touch นะคะ เพื่อล็อกรถแล้วก็สอดมือเข้าไปเพื่อปลดล็อกเหมือนกันทุกคันเลย คันนี้เนี่ยฟิล์มความทึบอยู่ที่ประมาณ 60 นะคะ สัญญาณเตือนการขโมยมีแล้วกระจกทั้ง 3 คันนะ part เดิมโรงงานทั้งหมดเลย ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดู สภาพเบาะนี่คือแบบเห็นแบบสดๆ real ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ขัดเบาะยังไม่ได้สปาเบาะนะสำหรับตัวนี้ ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยรถมือเดียว เป็นรถให้เช่าแบบรถประจำตำแหน่งนะคะพี่ๆ scuff plate ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ลอกออกเลย แผงประตูด้านข้างสภาพสวยสมบูรณ์มากเลย อย่างที่มิกกี้บอกไปนะคะคันนี้ หรือว่าทั้ง 3 คันเลยเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ล้างขัดสีพร้อมตั้งขาย ฟิล์มก็ได้ฟิล์มมียี่ห้อนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่าติดไปให้แล้ว แล้วก็มาดูกันหัวเสาตรงโครงสร้างตัวรถกันบ้างค่ะ ตรงเสาตัว B นะคะ หัวน็อต ไม่ได้มีการขันการไขเลยนะ ตัวสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลย เรียงตัวสวยแบบนี้หัวน็อตไม่เคยมีรอยขันรอยไขเลย โครงสร้างก็เดี๋ยวอนุญาตของแง้มให้พี่ๆดูนะคะ ตัวนี้ครีบ robot ยังมีอยู่สปอตเม็ดอาร์คยังมีอยู่นะคะ เดิมแท้โรงงานไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยกลับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนคันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้พาพี่ๆมาดูเลย อันนี้ก็ได้กุญแจแบบนี้ไปนะคะ หน้าตากุญแจของรถปี 2018 พร้อมกับปุ่ม Push Start นะ ระบบความปลอดภัยเขามาครบเหมือนกันค่ะ มีตัว Airbag 7 ใบ ระบบ VSC นะคะ ป้องกันการลื่นไถล EBD นะ แล้วก็มีตัว Parking Sensor ด้วยมาดูเลขไมล์กันนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขึ้นไปสตาร์ทรถให้พี่ๆดูก่อน นี่เลย สตาร์ททีเดียวเอาอยู่นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้น อย่างที่บอกนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ นี่เลขไมล์107,000นี่ค่ะ เลขไมล์107,000 กิโลนิดๆเท่านั้นเคาะราคามาแล้วคันนี้นะคะ ได้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้น ตัวฟังก์ชันภายใน ปุ่ม multifunction มีมาให้นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัย Adaptive Cruise Control มีมาให้ แล้วก็ตัวสภาพพวงมาลัยเนี่ย ตัวหนังไม่มีหลุดไม่มีลอกเลย แอร์แยกซ้ายขวาเป็น Dual Zone นะคะ ตัวแดชบอร์ดตรงแผงคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีตัวฟอนต์หลุดลอกเลย เกียร์อัตโนมัตินะคะ ได้ตัวกรอบเกียร์เป็นตัวลาย carbon wood ไปพร้อมกับตัว Wireless Charge มีมาให้ ครบเลย ม่านไฟฟ้าด้านหลังมีนะคะ มีทุกคันเลย เดี๋ยวมิกกี้ค่อยไปสาธิตการใช้นะ แล้วตัว Blind Spot Monitor อย่างที่บอกนะคะ ใช้งานได้ตรงนี้ถ้าเปิดปิดนะนี่เราก็จะเห็นสัญญาณเตือนนะคะ เปิดปิดได้อะเปิดให้ดูอีกรอบนะคะ นี่คือเปิดฟังก์ชันใช้ Blind Spot Monitor อยู่นะ ระบบฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาให้ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ที่ปรับได้ 8 ทิศทางและสภาพตัวเบาะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมิกกี้ทำสปาเบาะเก็บงานเก็บความเรียบร้อยให้นะคะ อันนี้เรามาโชว์ให้ดูว่ารถไม่ได้ปรับสภาพตอนรับเข้าใหม่ของเพชรยนต์เป็นยังไง กล้าโชว์ให้นะคะ มีไม่กี่ที่หนึ่งในนั้นคือเพชรยนต์ไม่มีที่ไหนกล้าโชว์แบบนี้แน่นอน แล้วตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ขณะเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะ ว่าจะน่าสนใจยังไง เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ QC มาให้รอบนึงก่อนแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ขับมาปกติ test drive ให้แล้วด้วย ตัวนี้เครื่องยนต์ Dual VVTi หน้าตาห้องเครื่องก็อาจจะมอมแมมสักนิดนึงนะคะ รถยังไม่ได้ผ่านการขัดสีฉวีวรรณยังไม่ได้ปรับสภาพนะ แต่โครงสร้างแน่นอนเดิมแท้นะคะ ดูแผ่นกันความร้อนอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลย ตัวฝากระโปรงของเขาเองไม่ว่าจะเป็นตัวสปอตเมทอาร์คหรือรู robot ต่างๆ เนี่ย ก็สภาพคือแบบสวยคมกริบมากๆเลยนะคะ ของเดิมแน่นอนตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะสำเนาเล่มมีให้เช็คทุกคันนะคะแล้วรถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งอะไรแบบนี้ เขาเข้าศูนย์แล้วก็maintenance ตามระยะการใช้งานตามเวลาที่ศูนย์กำหนดอยู่แล้วนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่ารถนะไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ได้มีหมกเม็ดแน่นอน รถที่นี่ทุกคันเช็คประวัติได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนัก ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมา ไม่เคยกลับสี ไม่เคยตัดแต่งตัวรถนะคะ เครื่องยนต์เดิม วางเครื่องยนต์เดิมเลยตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะ คันนี้ ราคาอาจจะแรงสุดนะคะ ในบรรดา 3 คันนี้ 599,000 แต่เลข <coughs> ขออภัยค่ะ แต่แลกมาด้วยเลขไมล์ที่น้อยที่สุดนะ อยู่ที่แสนโลนิดๆแค่นั้นเอง มากันกับด้านข้าง เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดรถก่อนนะคะ เนี่ย ไฟของเขาปกตินะ แต่คันนี้นะโคมไฟด้านหน้า อาจจะหม่นนิดนึงนะ แต่นี่เดี๋ยวมิกกี้ปรับสภาพให้นะคะ ดูแลให้ก่อนส่งมอบใหม่เอี่ยมสวยเช้งแน่นอน ค่ะ ไปดูกันต่อค่ะกับคันด้านข้างนะคะ คันด้านข้างถัดมาเลย เลขหมวดเดียวกันนะ แต่เป็นเลขทะเบียน 3986 คันนี้นะคะ รถปี 18 เครื่องยนต์รุ่น 2.0G เหมือนกันคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอดี้ภายนอกก็เหมือนกันเลย ทั้ง 3 คันนี้คือมันสวยมากจริงนะ ไปล้างขัดสีนิดหน่อยพร้อมตั้งขายเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะเลย ตัว part กันชนใน2คันนี้นะคะ หรือคันนู้นเดิมหมดเลย อันนี้ก็คือสภาพตัวรถด้านนอกนะ ยางคันนี้ได้ยาง Firestone มานะคะ เป็นยางปี 22 เหมือนกัน แล้วดูสภาพตัวล้อแม็ก ไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยนะคะ ไม่มีแม็กดุ้งแม็กแตกเลย สภาพสวยสมบูรณ์ ช่วงล่างคันนี้ก็ test มาแล้ว อย่างที่มิกกี้บอก มิกกี้จะใส่ใจลูกค้ามากๆเลยนะคะ คันไหนที่จะจับมารีวิวต้องลองไป test drive ก่อน เพื่อจะได้บอกต่อได้เนาะว่าคุณภาพมันเป็นยังไงอ่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ คันนี้เนี่ย มาดูนะคะ ห้องขนสัมภาระด้านหลังเมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูเนาะแต่ว่าเช็คมาให้ทุกคันนะคะ มียางอะไหล่มีชุดเครื่องมือแม่แรงมาให้ครบ แล้วก็หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขันรอยไขเช่นเดียวกันค่ะ พวกสปอตเม็ดอาร์คนะ ด้านหน้าด้านหลังห้องเครื่องด้านในนะคะ ตัวถังตัวรถเองเนี่ยก็ไม่มีรอยอ้ารอยแง้มเลย มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่อันเนี้ยตัว Camry เขาจะเก็บให้ตามสไตล์เขาเนาะความเรียบหรูของเขาผ้าสักหลาดของเขาก็จะบุเก็บงานความเรียบร้อยไว้หมด มันก็อาจจะดูยากนิดนึงเนาะตัวนี้ อย่างที่บอกนะคะ ชุดเครื่องมือยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ ตัวล้อแม็กยางอะไหล่ก็เท่ากับขนาดใช้งานจริงเลยเป็นแบบ full size นั่นเอง แล้วด้านในนะคะ ตัวซีลทางมะพร้าว กับตัวสปอตเม็ดอาร์ค นี่เป็นอย่างนี้ทุกคันเลยการันตีนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะ วันที่ on air ไปตอนนี้พี่ๆเห็นที่นี่ที่แรกเลย ถ้าสนใจนะคะ รีบเข้ามาดูเลยนะคะ รีบเข้ามาจับมาจองกันเลย จัดไฟแนนซ์ไม่ยากนะ ที่นี่อนุมัติง่ายนะคะ ช่วงนี้ยิ่งดีด้วยขอเพียงแค่พี่ๆนะคะ เครดิตดี เกินปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ หรือผ่อนบัตรเครดิต เกิน 1 ปีขึ้นไปนะ อาชีพไหนก็ออกรถได้ค่ะมาที่นี่ไม่ยุ่งยากนะ เอกสารใช้นิดหน่อยเอง มาดูกันต่อเลยค่ะ โครงสร้างคันนี้ก็อย่างที่เห็นไปเนาะแล้วก็ดูภายในของตัวรถดีกว่า กระจก part เดิมเหมือนกันรอบคันเลย ด้านใน ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะสภาพเบาะเนี่ยก็โอเคเลย เหมือนกันคล้ายๆ กันเลยแทบไม่ผ่านการใช้งานทั้ง 3 คันนะคะ เบาะจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มตามสไตล์รถปี 2018 นะต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ารุ่น 2.0G ปี 18 ปี 17 เนี่ยจะเป็นเบาะสีนี้เลยนะคะ นอกจากว่าจะเป็นตัว Extremo นะ หัวน็อตก็เช่นเดียวกันค่ะ พี่ๆสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมากๆเลย การันตีได้เลยนะว่ารถไม่เคยเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์หรือว่าเปลี่ยนประตูไม่เคยเคลมอะไรมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือสวยเอี่ยมเลยเนี่ยใครสนใจอยู่คันนี้นะคะ ราคา 589,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขยับถัดมาจากคันนั้นนะ ราคาถูกลงมาอีก10,000นะคะ ได้รถรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเหมือนกัน ยังไม่พอนะพี่ๆค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ใครที่สนใจรถนะ แล้วก็ไม่สะดวกเข้ามาดูเองนะคะ ทางเพชรยนต์จัดให้เลยค่ะ ฟรีนะคะ ค่ารถสไลด์100กิโลแรกนะ จัดส่งฟรีเลยให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ เบอร์ด้านล่างรอติดต่อมาอยู่นะคะ เดี๋ยวรอรับสายพี่ๆที่จะเป็นเจ้าของนะ แล้วช่วงนี้ราคาดีมากเลยตัดซื้อสดไปได้เลยนะคะ ในราคานี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงก่อนปีที่ผ่านมาเนี่ยราคามันค่อนข้างจะสูง แต่ช่วงนี้ด้วยค่าผันแปรต่างๆนะเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอะไรด้วยรถมือสองถ้าพี่ๆท่านใดสนใจเป็นซื้อรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังไม่อยากตัดสินใจ อยากจะรอเวลาให้มาเสถียรยิ่งขึ้นนะรถมือสองราคาช่วงนี้ดีมากเลยแล้วสภาพดีมากรถมือสองเดี๋ยวนี้ไม่น่ากลัวอย่างเมื่อก่อนนะคะเนี่ยสภาพตัวรถถ้าเอาไปปรับสภาพขัดสีฉวีวรรณนิดหน่อยนะ เหมือนป้ายแดงเลยค่ะพี่ๆคุณภาพก็แน่นอนเพชรยนต์การันตีคุณภาพให้ได้อยู่แล้วค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็มากับคันถัดมาเลยคันนี้นะคะ เป็นคันสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามาในล็อตนี้ เลขหมวดเดียวกันเหมือนกัน ราคาคันนี้อยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆราคาดีมากเลยนะสำหรับตัว Camry นะคะ ขยับขึ้นมาจากตัวรุ่นน้องที่เป็นตัวรถเก๋ง C segment นิดหนึ่งเนี่ยขยับมาเป็น D segment ได้แล้วก็ราคาดีมากเลย รถปีไม่ลึกมากนะคะ ปี 2018 ถือว่าสภาพสวยเอี่ยมมากๆเลย ภายในก็เป็นเบาะสีน้ำตาลอมส้มเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดูตัวรถนะคะ อันนี้จะได้เป็นยางปี 20 ไป แต่เอาจริงๆอ่ะยางปี 20 ดอกยางเขายังลึกๆอยู่เลยนะคะ พี่ๆยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะ ตัวล้อแม็กสภาพทั้ง 4 ล้อนะก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลย ออปชันฟังก์ชันเหมือนกันเลยค่ะ มีตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าไประบบความปลอดภัย Airbag 7 ใบ เบาะด้านในสีน้ำตาลอมส้มนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางไปอย่างนี้ มีผ้ายางมาให้แล้วก็คันนี้ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ทุกคันจะมีไฟ Ambient Light แบบนี้เหมือนกัน โครงสร้างก็การันตีได้ 100%ทุกคันเลยค่ะ ว่าไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักมา ไม่เคยมีการตัดต่อตัวรถเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะคะ รถเดิมๆเลยโครงสร้างเดิม ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยค่ะ รถประจำตำแหน่งรถมือเดียวนะคะ พี่ๆค่ะเพชรยนต์ซื้อสดทุกคัน การันตีคุณภาพแน่นอน เนี่ยหัวน็อตนะคะ ดูได้ทุกคันเลย เรียวๆแบบนี้นะคะ ก่อนปรับสภาพต้องย้ำอีกทีนึงยังสวยเอี่ยมขนาดนี้นะ ใครสนใจนะคะ อย่ารอช้านะพี่ๆค่ะ มันอยู่ไม่นานแน่นอน 3 คันนี้เพราะราคาดีมากเลย สนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะ รอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะล่ะแล้วก็มาดูกันอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันอย่างที่บอกนะ สเปคเดิมสเปคเดียวกัน ออปชันเดียวกันหมดเลยทั้ง 3 คันนะคะ มาดูด้านล่าง ตัวต่อตัวรถเนี่ยรอยอะไหล่ต่างๆนะคะ สปอตเม็ดอาร์คหรือตัวต่อของตัวรถไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลย โครงสร้างเดิมการันตีเลยค่ะ สปอตเม็ดอาร์คด้านข้างตรงนี้ เรียงตัวแบบนี้แน่นอนเขาการันตีได้ ถ้ารถมันโดนชนมาหรือว่าโดนอุบัติเหตุมานะคะ ตรงนี้เขาจะหายไปนะสปอตเม็ดอาร์คจะไม่มีไฟยังไฟเดิมเลยไฟไทโคอิโตะนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็เนี่ยฝากระโปรงเดิม สีเดิมไม่เคยกลับสีนะคะ สีมาตรฐานเลยสีเสริมบารมีนะ เล็บจิกเข้าแบบนี้ ไฟท้ายไฟเดิมค่ะ แตกต่างกันที่ราคาแล้วก็เลขไมล์เท่านั้นสำหรับล็อตนี้นะคะ พี่ๆมาเลือกมาจับมาจองกันได้เลย 3 คัน ชอบเลขไมล์น้อย ขยับราคาไปหน่อยแต่ไม่แรงไม่ข้าม 600,000นะ ตีไปก็ 600,000ถ้วน 599 เลขไมล์แค่100,000แล้วถัดมานะคะ คันนี้ 589 เลขไมล์130,000และขยับขึ้นมาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ140,000 579,000 บาทเท่านั้นก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เลทหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับฟรีดาวน์ส่วนใครเครดิตดี ไม่ต้องจำเป็นว่าเป็นอาชีพข้าราชการหรือพนักงานสลิปเงินเดือนนะคะ ขอเพียงเครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไปนะ มาออกรถได้เลยค่ะใครสนใจก็คลิปนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ถ้ามันยังอยู่นะ ถ้าย้ำนะคะว่ามันยังอยู่เดี๋ยวมีอัปเดตให้ดูกันสักเล็กๆ น้อยๆนะ ว่าหลังจากปรับสภาพแล้วเป็นยังไง ใครที่สนใจอยู่หรือรอสเปคนี้อยู่อย่ารอช้านะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวมิกกี้จะรอ standby ดูแลพี่ๆนะคะ จนจบเคสเลย ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ โทรเข้ามาสอบถามกัน แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลย ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาฝากอีกเนี่ย ยังไงกดติดตามไว้นะคะ หรือว่ากดแจ้งเตือนไว้เลย กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ ขอบคุณที่อยู่กันมาถึงจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ